หั่นเสร็จแล้วล้างให้สะอาดสัก3น้ำครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำ ผัดผักกาดขาวนะครับ ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะนะฮะ พออย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงส่วนอื่นเลยนะครับ เริ่มจากเราเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ใช้ผัดนะน้ำมันอะไรก็ได้ ผมใช้น้ำมันนี่ฮะ น้ำมันรำข้าวนะฮะ2ช้อนโต๊ะ กะเอานะครับ กระเทียมสับนะฮะ กระเทียมจีนละ กระเทียมจีน3หัวสับ ผักกาดขาวนะครับ หัวเล็กๆ1หัวพอนะครับ ผมซื้อมา10บาทฮะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ก็ไม่ใส่น้ำตาลฮะ ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่ซอสปรุงรสอะไรเลย น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะพอฮะ เพียวๆ หลังจากกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราเอาผักมาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวไหม้ฮะ ทานผักเยอะๆดีต่อสุขภาพครับ ไฟไม่ต้องแรงครับ อ่อนๆไว้ดี เพราะว่า ในตัวผักเขานะ เวลาเราล้าง ผมล้าง3น้ำเนี่ย เขาก็จะมีน้ำติดไว้อยู่นะฮะ ติดที่ใบผักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราอย่าทำไฟแรงนะฮะ ค่อยๆอ่อนๆ แล้วเดี๋ยวน้ำเขาก็ จะตกลงมาที่กระทะ ถ้าเกิดเราใส่น้ำลงไปนะฮะ เห็นไหมน้ำเริ่มเยอะแล้วฮะ เริ่มมีน้ำ ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำเลย ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวต้องเติมผักอีก นี่เติมซอสหอยนางรมก่อนดีกว่านะครับ1ช้อนโต๊ะกะเอานะครับประมาณ ผัดให้เขาเข้ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเติมผักลงอีกเพราะผักยังอยู่อีกเกือบครึ่งนะฮะ ทานผักเยอะๆครับเพื่อสุขภาพนะฮะ ตอนนี้น้ำที่ติดมากับใบผักเขาก็ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะทำให้กระทะไม่ไหม้นะฮะผักก็จะไม่ไหม้ เดี๋ยวเราครอบฝาไว้นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นไงมั่งฮะ ครับน้ำเขา นี่ที่ผมบอก เราไม่ต้องเติมน้ำลงไปเลยนะฮะเนี่ย ต้องทำให้น้ำเขาแห้งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะ พอดีคลุกกับข้าวนะฮะพอดี กะหล่ำหัวนี้ไม่ใช่ ผักกาดขาวหัวนี้ผมซื้อมา10 บาทนะครับก็ได้1มื้อนะฮะ กินผักเยอะๆนะครับเพื่อสุขภาพครับไม่ต้องกินเนื้อสัตว์มากนะฮะอายุมากแล้ว น่าจะโอเคนะฮะพอแล้วนะครับ ไม่ต้องวิทน้ำออกฮะ เดี๋ยวลองชิมรส แค่นี้เลยฮะพอแล้วได้เลยน้ำมัน ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะฮะพอเลย มันก็จะไม่รสชาติไม่จัดหรอกครับ แต่ก็โอเคนะฮะ ดับไฟแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนมากนะครับทุกๆท่านเลยนะที่เข้ามารับชมนะ ทำอาหารทานเพื่อสุขภาพบ้างนะฮะ เพราะว่าเรากินเนื้อสัตว์มาเยอะแล้วนะครับก็ทานผักมั่งก็ดีฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC กับ FC ใหม่นะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยเผื่อมีคลิปหน้านะฮะเราจะทำอะไรอีกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ ได้ ชามเบอร์เริ่มเลยนะครับ10 บาทฮะหัวเดียว10 บาท ครับ ผมไปทานข้าวก่อนครับผมหุงข้าวกล้องไว้ด้วยครับ ทานกับข้าวกล้องนะฮะ